กำลังพลถูกรถชนเสียชีวิตขณะเข้าช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุบัติเหตุที่จังหวัดปัตตานี และยังเป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งราย เมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาของวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ได้รับรายงานว่าเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ของประชาชนเสียหลักลงข้างทาง บริเวณเส้นทางหมายเลข สี่สิบสอง ขาขึ้นจังหวัดปัตตานี หน้าฐานปฏิบัติการมะนังยง และได้มีกำลังพลของทหารพรานหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสอง จำนวน สาม คนเข้าช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บ แต่ในระหว่างเข้าช่วยเหลือประชาชนและรอเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้น ได้มีรถยนต์กระบะอีกคันหนึ่งเสียหลักพุ่งชนกำลังพลของหน่วยที่กำลังช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บ เป็นเหตุให้กำลังพลเสียชีวิตจำนวนหนึ่งราย ได้รับบาดเจ็บอีกจำนวนหนึ่งราย ทราบชื่อผู้เสียชีวิตต่อมาคืออาสาสมัครทหารพรานกฤติโรจน์ศรีวงศาอายุ สามสิบเอ็ด ปี ส่วนอาสาสมัครทหารพรานณัฐวุฒิยินดีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีได้รับบาดเจ็บ ขณะที่เพจ Royal Thai Army ได้โพสต์ข้อความแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ครั้งนี้ โดยระบุว่ากองทัพภาคที่สี่ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวกำลังพลหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพราน สี่สิบสอง ที่เสียชีวิตและบาดเจ็บจากกรณีเข้าช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุบัติเหตุ ทางแอดมินและทีมงาน เดอะไทเกอร์ ขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยค่ะ